วิธีปิดไม่ให้ใครมาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ Facebook ของเรา ไปดูตามคลิปได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนกดเข้า Facebook จากนั้นให้ทุกคนกดสร้างโพสต์ ตรงคำที่ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ใส่คำที่เราต้องการได้เลยค่ะ ทีนี้ถ้าทุกคนเจอแล้วกดเข้าไปได้เลย เตยจะยกตัวอย่างให้ดูสักประโยคนึงนะ เตยจะโพสต์เป็นแบบนี้นะ จากนั้นพอทุกคนได้ทำการโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนกดตรงคำที่ว่าเพื่อนอยู่มุมบนตรงชื่อ Facebook ของเรานะคะ ถ้าทุกคนเจอแล้วกดเข้าไปได้เลย จากนั้นให้ทุกคนกดคำว่าสาธารณะ กดเปลี่ยนไปตรงคำว่าสาธารณะ ถ้าทุกคนเจอแล้วกดเข้าไปได้เลย จากนั้นกดเรียบร้อย ให้ทุกคนกดโพสต์ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะ ทีนี้เราได้ทำการโพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้กดจุด3จุดซ้ายมือทุกคนเห็นใช่ไหมคะ พอเจอแล้วให้กดเข้าไปได้เลย จากนั้นให้ทุกคนหาคำว่าใครบ้างที่แสดงความคิดเห็นบนโพสต์ของคุณได้ ถ้าทุกคนเจอแล้ว กดเข้าไปได้เลย กดคำว่าโปรไฟล์และเพจที่คุณกล่าวถึง ให้ทุกคนหาคำว่าโปรไฟล์และเพจที่คุณกล่าวถึง ให้ทุกคนติ๊กเลือกอันนี้นะคะ พอเราได้ทำการกดไปแล้วจะไม่มีใครมาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของเราได้ ให้ทุกคนกดเรียบร้อย ทีนี้นะคะ พอเราได้ทำการตั้งค่าไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น แค่นี้ก็จะไม่มีใครมาแสดงความคิดเห็นในเฟซของเราได้อีก หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ